กรณีที่ทางอเมริกานะคะก็โจไบเดนบินไปที่กรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมนะคะเพื่อประชุมนาโต้สองวันคือเมื่อวานนี้กับวันนี้นะคะพฤหัสกับศุกร์นะคะเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องของรัสเซียยูเครนนะคะหลังจากประชุมไปหนึ่งวันนะคะก็มีความเคลื่อนไหวออกมานะคะจากฝั่งของผู้นำนาโต้นะคะโดยบรรดาผู้นำชาติสมาชิกของ EU นะคะก็ออกมาเรียกร้องให้จีนนะคะใช้อำนาจแล้วก็อิทธิพลที่มีอยู่นะคะในการที่จะห้ามปรามรัสเซียให้หยุดการเดินหน้ารุกรานยูเครนนะคะซึ่งก็มีทั้งผู้นำของอิตาลีนะคะของทางฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ของทางฟินแลนด์ก็ออกมา mention ถึงจีนชัดเจนทีเดียวนะคะต่อกรณีสงครามรัสเซียยูเครนว่ามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งแล้วก็กลายเป็นตัวแปรหรือว่าเป็น game changer เลยที่อาจจะทำให้สงครามครั้งนี้สงบลงได้นะคะโดยสิ่งที่ทาง EU นะคะพร้อมกับ NATO เนี่ยพูดตรงกันนะคะก็คือกระบวนการสันติภาพนั้นควรจะเกิดขึ้นนะคะเพื่อยุติสงครามในยูเครนแล้วก็จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทางรัฐบาลจีนภายใต้การนำของสีจิ้นผิงค่ะซึ่งผู้นำ EU ส่วนใหญ่อยากให้จีนเนี่ยช่วยใช้สายสัมพันธ์ที่มีอยู่กับรัสเซียเนี่ยหยุดการกระทำของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะคะโดยทางด้านของมาริโอ ดรากีนายกรัฐมนตรีของอิตาลีให้สัมภาษณ์กับทางสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น บี ซี ค่ะบอกว่าจีนถือว่าเป็นประเทศที่มีความสำคัญมากที่สุดต่อกระบวนการสันติภาพในครั้งนี้ขณะที่นายกรัฐมนตรีของฟินแลนด์นะคะซันนามารินค่ะบอกว่า EU จำเป็นต้องดำเนินการเพื่อให้แน่ใจว่าจีนเลือกอยู่ฝั่งที่ถูกต้องในสงครามครั้งนี้ซึ่งที่ผ่านมานะคะท่าทีของรัฐบาลจีนที่มีต่อสงครามความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนก็ถือว่าไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ประณามหรือดำเนินการใดๆเพื่อขัดขวางการกระทำของรัสเซียเพราะก่อนหน้านี้นะคะสหรัฐเองถึงก็เปิดเผยว่ารัสเซียเนี่ยขอความช่วยเหลือด้านทหารกับด้านของเศรษฐกิจนะคะไปยังจีนแล้วก็มีการปฏิเสธจากทั้งรัสเซียและจีนนะคะว่าไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวตามที่สหรัฐกล่าวอ้างแต่อย่างใดขณะที่ทางนายกรัฐมนตรีลัตเวียนะคะอาร์เธอร์คาร์ลินส์นะคะบอกว่าจีนมีทางเลือกแล้วก็เป็นทางเลือกที่แสนเรียบง่ายค่ะหนึ่งในนั้นก็คืออาจจะไปสนับสนุนให้รัสเซียบุกยูเครนอย่างเต็มที่ก็ได้หรืออีกทางเลือกหนึ่งนะคะก็คือให้ความร่วมมือกับยุโรปและสหรัฐรวมถึงชาติพันธมิตรที่เป็นประชาธิปไตยในการหยุดยั้งแล้วก็ยุติการกระทำของรัสเซียนะคะซึ่งก็พูดง่ายๆว่าให้จีนต้องเลือกเดินสักหนึ่งทางอย่าอยู่แบบนี้นะคะซึ่งนักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งก็มองนะคะว่าสิ่งที่บรรดาผู้นำชาติตะวันตกแล้วก็ผู้นำนาโต้เหล่านี้นะคะตั้งใจที่จะส่งสัญญาณตรงไปยังแดนมังกรแล้วก็ผู้นำสีจิ้นผิงก็เพราะว่าอยากให้มาตรการคว่ำบาตรค่ะที่เคยใช้กับรัสเซียนั้นได้ผลนะคะเพราะว่าถ้าจีนนั้นไม่ดำเนินการใดๆเพิ่มเติมสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการแซงชั่นหรือว่าการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจระหว่างบรรดาสหรัฐยุโรปที่ทำต่อรัสเซียนั้นอาจจะแทบไม่ได้ผลเลยก็ว่าได้นะคะและมีการคาดการณ์ด้วยนะคะว่าตอนนี้เองสิ่งที่รัสเซียกระทำอยู่อาจจะส่งผลเสียหายต่อเศรษฐกิจรัสเซียเนี่ยให้หดตัวลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะ และปีหน้าเศรษฐกิจรัสเซียก็มีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบจากสงครามต่อเนื่องให้หดตัวลงไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากภาพของ จี ดี พี โดยรวม นั่นเท่ากับว่าเศรษฐกิจรัสเซียที่เคยพยายามเติบโตมาตลอด สิบห้า ปี จะหายไปภายใน สอง ปีจากการก่อสงครามนี้นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ อีกหนึ่งคนที่ออกมาพูดเรื่องของรัสเซียยูเครน แต่ว่าเป็นในมุมของการลงทุนก็คือ BlackRock นั่นเองนะคะ โดย Larry Fink นะคะประธานเจ้าที่บริหารหรือว่า ซี อี โอ ของทาง BlackRock ค่ะ ได้ออกมาพูดถึงการกระทำของรัสเซียนะคะ ว่าเป็นการทำลาย globalization หรือว่าเป็นการทำลายการเชื่อมต่อของโลก พูดง่ายๆคือการทำลายโลกาภิวัตน์ที่สร้างสรรค์มานาน สามสิบ ปีนั่นเองค่ะโดยรัสเซียนะคะได้ถูกกีดกันจนต้องออกจากเศรษฐกิจโลกนะคะหลังจากเปิดฉากโจมตียูเครนตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบรรดารัฐบาลแล้วก็บริษัททั้งหลายก็ต้องเร่งหาแนวทางในการรับมือหนึ่งในนั้นก็คือการหันไปพึ่งพาประเทศอื่นแทนรัสเซียนะคะซึ่งทางด้านของผู้นำของ BlackRock นะคะที่เป็นบริษัทที่มีมูลค่าทรัพย์สินภายใต้การดูแลกว่า สิบ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่ามากที่สุดในโลกเนี่ยนะคะก็ออกมาพูดถึงสถานการณ์เศรษฐกิจโลกว่าตอนนี้กำลังย่ำแย่ไม่ใช่เพียงผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่ทำให้หลายเมืองต้องล็อกดาวน์แต่พอกลับมาเปิดประเทศได้อีกครั้งนะคะปัญหาเรื่องของ supply chain หรือว่าห่วงโซ่การผลิตที่ติดขัดก็ทำให้การผลิตสินค้าไม่พอกับความต้องการดันเงินเฟ้อให้สูงขึ้นแล้วก็ปัญหาขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าชิปต่างๆก็ยิ่งกดดันภาวะเหล่านี้อย่างไรก็ตามพอเกิดสงครามรัสเซียยูเครนขึ้นนะคะ ซี อี โอ ของ BlackRock ก็บอกว่าเป็นปัจจัยหลักเลยที่กระตุ้นให้การส่งออกระหว่างประเทศซบเซาลงอย่างเห็นได้ชัดและเป็นการซ้ำเติมภาวะเงินเฟ้อค่ะเนื่องจากต้นทุนน้ำมันเป็นต้นทุนที่แฝงอยู่ในสินค้าและบริการนะคะอย่างไรก็ตามแม้จะมีผลเสียอย่างมากนะคะต่อภาพของเศรษฐกิจจากเหตุการณ์รัสเซียยูเครนที่เกิดขึ้นแต่ว่าผู้นำ BlackRock นะคะกลับมองว่ายังมีบางอย่างที่อาจจะเป็นข้อดีจากสงครามในครั้งนี้ก็ได้เนื่องจากกลายเป็นตัวเร่งนะคะที่ทำให้โลกนั้นหันเข้าหาพลังงานทางเลือกมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งก็ต้องยอมรับละค่ะว่าในความเป็นจริงแล้วผลที่เกิดขึ้นนั้นยังไม่ส่งมาอย่างภาพของเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญนะคะเราคงต้องรอระยะเวลากว่าที่บรรดาผลเสียหายจากสงครามที่ผลักดันเรื่องของราคาโภคภัณฑ์นะคะทั้ง soft แล้วก็ hard commodities นั้นจะกลับเข้ามาสู่เรื่องของต้นทุนราคาสินค้าและบริการแล้วก็ส่งผลต่อการบริโภคแล้วก็การบริหารจัดการหนี้และการขยายตัวของเศรษฐกิจซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้วิกฤตลากยาวยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจในหลายประเทศที่ยังฟื้นตัวอย่างไม่แข็งแกร่งมากนักค่ะพี่วิทย์คะ
เมื่อสักครู่เฟิร์นอ่านชื่อของนายกรัฐมนตรีอิตาลีมาริโอ ดรากีคนนี้เป็นนักเศรษฐศาสตร์เลยนะครับ แล้วก็เป็นประธานของ อี ซี บี European Central Bank เนี่ยก่อนคนปัจจุบันคือคริสตินลากาดก็คือต่อจากชองโคลดทริเช่เป็นนักการเมืองที่มีประวัติทางการเงินมาตลอดต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นก็เลยมีบทบาทนำนะครับในเรื่องของการพูดคุยถึงเรื่องเศรษฐกิจในวงการพูดคุยของนาโต้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ